อาหารไทยต้นตำรับชาววังต้องที่ร้านเชฟป้อมครับ เปิดปั๊บ1นาทีเต็มเลยครับ ทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER เข้ามาติดตั้งระบบระบายอากาศในครัวของเชฟป้อม คืนพื้นที่ละพร้อมใช้งาน
อ้าวไวกว่าเดิมอีกนึกว่า2-3 ชั่วโมงไวกว่าเดิมอีกอ้าวโอเคเข้ามาเลยค่ะเราเป็นคนใช้งานจริงเมื่อก่อนจะอบอ้าวมากว้าวมาก
ครับโอเคครับ ไปดูใน
ดีมากเลยชอบมาก
วิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ง่ายที่สุด วันนี้ทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER ได้รับการติดต่อให้มาติดตั้งพัดลมระบายอากาศที่ร้านเชฟป้อมครับมาเปิดที่ซอยอารีสัมพันธ์ซอย6หม่อมหลวง ขวัญทิพย์เทวกุลเป็นเชฟอาหารไทยต้นตำรับชาววังเชฟป้อมเป็นเชฟที่คัดสรรวัตถุดิบต่างๆมาปรุงแต่งทำอาหารและก็เป็นคนที่คัดสรร Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER เข้ามาติดตั้งในครัวของเชฟป้อมด้วยครับเทคนิคการทำงานเพื่อให้ลูกค้านั้นสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างรวดเร็วติดอย่างรวดเร็วทำอย่างรวดเร็วเสร็จอย่างรวดเร็วและคืนพื้นที่อย่างรวดเร็วใช้งานในวันนั้นได้เลยครับเพราะเราติดตั้งไม่กี่ชั่วโมงเบื้องหลังไม่ธรรมดางานที่เรามาติดตั้งเนี้ยเรามีการเตรียมการก่อนล่วงหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมพวกอะไรพวกส่วนประกอบต่างๆทำมาให้พร้อมเบ็ดเสร็จยกเข้ามาใส่แล้วก็ติดตั้งอย่างรวดเร็วสำหรับพัดลมเราออกแบบตัวฐานอย่างดีนะฮะตัวพัดลมอย่างดีเรื่องการรั่วก็จะไม่มีเพราะว่าตัว cover หมวกนะก็จะใหญ่ใหญ่กว่าตัวท่อส่งลมและตัวข้างท่อส่งลมเองก็จะมีตะแกรงล้อมรอบเพื่อกันสัตว์กันแมลงฝนตกมันจะไม่ชื้นไม่อมน้ำเรื่องรั่วเรื่องอะไรปัญหาก็จะไม่เกิดทีมงานช่างเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์เจอปัญหาต่างๆมาเป็นหมื่นเคสปัญหาของการติดพัดลมรุ่นเดิมอากาศก็จะเป่าวนไปวนมาความร้อนที่เกิดจากไม่ว่าจะเป็นตู้แช่ตู้เย็นเครื่องล้างจานเตาอบไมโครเวฟความร้อนที่มันระอุในครัวมันก็จะโดนพัดลมตัวนี้เป่าความร้อนวนไปวนมาซึ่งไม่มีที่ไปพัดลมระบายอากาศหลังคาตัวนี้เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ในการมาแก้ปัญหาคือดึงความร้อนต่างๆที่มันจะวนไปวนมาไม่มีทางออกมันประดังอยู่ในห้องนี้พัดลมหลังคาตัวนี้ดึงอากาศส่งออกภายนอกได้เลยครับ ติดพัดลมหลังคาแล้วจะเปิดตัวนี้ใช้ได้ไหมก็ยังเปิดใช้ได้แต่ว่าต้องให้พัดลมหลังคาทำงานไปพักหนึ่งก่อนดึงอากาศหรือว่าความร้อนควันเคินต่างๆที่อยู่ก่อนหน้านี้ให้ดึงออกไปทิ้งก่อนใหม่อากาศบริสุทธิ์เข้ามาก่อนถึงเปิดพัดลมตัวนี้ทำงานคู่กันได้ครับสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งในการทำครัวนะครับจะมีตู้แช่ตู้เย็นเครื่องล้างจานเตาอบไมโครเวฟเตาต้มเตาผัดต่างๆและในครัวก็จะความร้อนจะรวมศูนย์มาอยู่ตรงกลางมันก็ปะทะกับคนไม่มีทางระบายออกพนักงานคนที่ทำงานอยู่ในครัวก็จะร้อนอบอ้าวหลักการแก้คือติดพัดลมหลังคาตรงกลางรวมศูนย์ตรงกลางปุ๊บจะดึงอากาศต่างๆยืดขึ้นมาข้างบนให้ออกข้างนอกเป็นหลักการของการแลกเปลี่ยนอากาศดึงอากาศเสียออกอากาศดีเข้ามาแทนที่นี่คือหลักการทำงานของตัวพัดลมตัวนี้เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าติดแล้วได้ผลดีไม่ดียังไงคืนพื้นที่ละพร้อมใช้งาน
อ้าวไวกว่าเดิมอีกนึกว่า2-3 ชั่วโมงไวกว่าเดิมอีกอ้าวโอเคเข้ามาเลยค่ะ
ครับโอเค ไปดูในครัวกัน
อ๋อเรียบร้อยแล้ว โอ้อากาศดีขึ้นกว่าเดิมเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใหญ่ประสิทธิภาพดีแต่เสียงเบาเงียบ
อืม อืม ใช่ไม่ดังแรง
ไม่ดัง
บางที่จะดังแรงมากอืมโอเค happy happy
ใช่ อันนี้เป็น การเปิดปิดอย่างนี้เวลาใช้งานก็เปิดปั๊บเปิดปั๊บอย่างนี้มาเปิดปั๊บอย่างนี้ไฟเขียวไฟมันขึ้นโชว์เลย
อ่า เขาก็จะทำงาน
ปั๊บ เขาจะทำงานเราเดินสายไฟร้อยท่อตามมาตรฐานอุตสาหกรรมให้
ไวเหมือนกันเนาะช่างก็มาเยอะมากเลย 7-8 คน
ไว้ ครับ ทีมงานผู้ชำนาญมาทำให้เสร็จรวดเร็วการทำอาหารทำครัวนี่มันต้องรวดเร็วไม่ใช่ติดตั้งพัดลมทั้งวันแล้วเสียเวลาทำงานคือมาติดประมาณแต่เช้าติดเสร็จก็ 10 โมง
อืม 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 อืม
11 โมงคืนไปที่ครัวก็ทำงานร้านอาหารเปิดได้ปกติ
อืมครับ มันถ่ายเทอยู่ข้างนอกแล้วเมื่อก่อนจะอบอ้าวมากดี happy มากชอบเราเป็นคนใช้งานจริงว้าวมาก
อ๋อ
ดีมากเลยชอบมาก
เราทีมงานวิศวกรผู้ติดตั้งก็รู้สึกประทับใจดีใจด้วยเพราะลูกค้าประทับใจ
ได้
ขอบคุณมากเลยครับคุณป้าครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณดิวดูนะครับว่ารู้สึกจะโฟล์เย็นสบายดีไหมครับ
เสียงก็ไม่ดัง
เสียงไม่ดังเนาะเดินสายไฟลอยท่อตามมาตรฐานอุตสาหกรรมการพวกหนูพวกแมลงพวกอะไรมากัดสายไฟไฟชงไฟช็อตเราจะไม่มีปัญหา เราทำการ test จากการทำงานของอากาศเพราะอากาศเรามองไม่เห็นด้วยสายตานะอากาศที่มันเคลื่อนไหวออกไปความร้อนต่างๆมันมองไม่เห็นด้วยสายตาเราใช้ให้เห็นว่าทิศทางการไหลมันไหลยังไงควันมันเคลื่อนยังไงทุกคนทำงานอย่างรวดเร็วรู้หน้าที่ตัวเองฝ่ายวิศวกรไฟฟ้าก็ทำไฟฟ้าฝ่ายติดตั้งเครื่องมือก็ทำการติดตั้งทำงานควบคู่กันเป็นมืออาชีพเป็นฟันเฟืองช่วยกันทำอย่างรวดเร็วทีมนี้ทำการติดทุกวันเป็นงานเรานะโดยตรงในการติดตั้งพัดลมระบายอากาศถ้าจะติดพัดลมระบายอากาศนะครับก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกครับให้ใช้ทีมงานมืออาชีพเพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญและอาชีพของเราโดยตรงในการติดพัดลมระบายอากาศระบบการถ่ายเทถ้าท่านมีปัญหาในครัวมีกลิ่นมีควันนะปัญหาต่างๆที่รำคาญใจเหล่านี้จะหมดไปทันทีเมื่อท่านใช้ทีม Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER ครับ